น้ำก็มีนะคะ เครื่องดื่มก็มีนะคะขวดละ20นะคะ ปูนิ่งเงียบมาก ปูนิ่งเงียบมากเลย ร้อนไหมปู
อยากกินอ้อยก็เสียเร็วๆอยากกินอ้อยก็เสียหน่อย
อ้อยเหลือ80มัดนะคะ อ้อย
อยาก
เครื่องดื่มก็มีนะคะ น้ำโอเลี้ยง น้ำชา น้ำโอเลี้ยง น้ำชา อ๋อพี่ลองผลไม้เพิ่งได้มานะคะ คุณแม่ลีลาวดีซื้อให้จ้ะ อันนี้ที่ใส่นะคะ ผลไม้สวยๆจ้า สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้มีอ้อยใช่ค่ะคุณแม่เหลือ80มัดอ้อยก็หายากแล้วตอนนี้ เรียกน้ำกาแฟลุงๆยายๆหน้าร้านค่ะ เย้เอาเครื่องดื่มเครื่องดื่มนะคะขอบพระคุณแม่เข็มค่ะ คุณแม่ชาลีจ๋ามีอ้อยจ้ะคุณนี่มีต้นสับปะรดเด้อ นับที่คือกี่คน
หมุนนับ ดูมาคุยจุนะตัว
เป็นยังไงหงอยหงอย เป็นยังไงหงอย ยังไม่หายดี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ถูกไหม13คน แม่ชาลีจ๋ามีอ้อยจ๋าแม่เพิ่งลงเมื่อวาน200มัดก็หมดวันนี้ได้แค่100มัด อ้อยก็หายากแล้วหญ้าก็ไม่มี หญ้าก็ไม่มีแล้วนะคะ ไปถึงร้านหญ้าไม่ได้หญ้ากลับมาเลย เสียค่าน้ำมันฟรี <laughs> ทาโร่กำลังตีรถกลับ เขาไม่ได้แจ้งไงว่าไม่มีหญ้าเนาะ ก็เลยไปเกอร์เลยนะคะ คุณแม่รับออเดอร์ไว้14อ๋อตะโก้น้องโก้ไปไหน14คนเหรอ กี่คน14คนนะคะ น้ำเครื่องดื่ม ข้าวท่านไหนจะแจกนะคะ คุณแม่ชุดละ80
อันนี้ถึง700ไป
พอแน่นอน
<laughs>